อีกเรื่องนึงนะครับอ่าเรื่องแรกก็คือมันเป็นเรื่องของการจุกจิกอะ เรื่องเรื่องแรกเรื่องแรกนี่คือเป็นเรื่องของการ sensitive ของคุณคุณบุชมากเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแม้กระทั่งในไลฟ์อ่ะคนที่ไลฟ์มาว่าอ่าขายฝันอะไรเงี้ย ก็ไม่ถูกใจเขาละอะไรเงี้ย นะมันคือเหมือนว่าเขา sensitive มากเลยนะแต่เรื่องอะไรพวกนี้นะใครตำหนิอะไรเขาไม่ได้เลยนะส่วนส่วนเรื่องสองก็เป็นเรื่องของอ่า ขั้นเรื่องสองก็เป็นเรื่องของขั้นตอนที่มันยุ่งยากอ่า มาเวลาสมัครเห็นไหมเรซูเม่ต้องการนั่งกรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เออมันยุ่งยากไปนะครับใบขับขี่เขาก็ไม่เอาเลยเห็นไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา คัดอะไรยังไงวะเออนะ ก็มันมันทำให้มันดูยุ่งยุ่งยากยุ่งเหยิงนิดนึงอ่ะนะในการสมัครค่ายเขาอ่ะต้องไปเข้าตามนู้นลิงก์นี้นั่นนั่นเออเงี้ยยุ่งยากแล้วก็เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของการที่เขาจะให้ช่วยโปรโมทโดยให้ไรเดอร์มาช่วยโปรโมทเว้ย ซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเป็นไรเดอร์ทำเลยด้วยซ้ำผมพูดเลยนะคือเขาควรจะจ้างทีมงาน marketing ด้วยซ้ำนะอย่างนี้ก็คือหาผลประโยชน์จากไรเดอร์พอสมควรแล้วครับคือให้ไรเดอร์ช่วยนะครับที่สี่ก็เป็นเรื่องของอ่าตัวตัวหน้าแอปเขาเลยผมเห็นแล้ว หน้าแอปเขาอ่ะมัน จะว่ามันคล้ายๆส้มเข้มไหมมันก็คล้ายๆอะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้งานอาหารอ่ะ เออแล้ว ระหว่างที่คุณขับรถอยู่คุณต้องมานั่งหาเป็นแบบว่ามันมันเป็นแบบลักษณะเหมือนแผนที่อ่ะตอนนี้ผมออกกลุ่มไปแล้วก็เลยเข้าไม่ได้ผมยกตัวอย่างเป็น Google Map สมมติว่างานมันเด้งมาเงี้ยอ่ะสมมติว่าจะสักสักจุดหนึ่งอย่างเงี้ยจุดสีตรงข้ามนนเนี่ยเป็นงานเนี่ยเราต้องกดเข้าไปดูทั้งที่เราขับรถอยู่อะไรเงี้ยกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็กดรับงานอันนี้คือข้อเสียนะครับ อย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ข้อที่ห้าข้อเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่น่าเปิดทั้งประเทศ เขาไม่น่าเปิดทั้งประเทศนะครับผมพูดเลยมันมันดูวุ่นวายนะครับอาจจะสะดวกสบายในเรื่องของการเขียนโค้ดหรือเปล่าเขาก็เลยโค้ดมาอย่างนั้นเขียนโค้ดเหมือนกันคือมันไม่มันไม่ต้อง fix มากนะว่าภายใน จังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เลยเปิดกว้างไปเลยมันจะได้เขียนโค้ดง่ายๆหรือเปล่านะแต่ถามว่าข้อดีมีไหมก็มีนะบางอย่างบางทีคุณไปเที่ยวชลบุรีอะไรเงี้ยแล้วแล้วคุณจะเปิดรับงานอ่ามันก็เปิดได้ไงเออประมาณนี้นะครับข้อดีก็มีแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกข้อนึง ไม่ใช่อีกข้อหนึ่งสิอ่าสัก ห้าจุดห้า แล้วกันส่วนมากอะแอปตัวเนี้ยแอป Find Hero มันไม่ได้ชูโรงมาเรื่องของงานอาหารงานคนงานส่งของอะไรขนาดนั้นนะครับมันชูโรงมาเรื่องของ การจ้างงานอย่างอื่นอย่างเช่นการไปทำความสะอาดบ้านการไปเปลี่ยน หลอดไฟงานไฟบ้านอะไรเงี้ยการรถเสียผมดูในกลุ่มแล้วก็รถเสียก็มีให้ไปช่วยยันอะไรเงี้ยนะคือมันเรียกงานได้ จุดแข็งเขาอยู่พวกงานอื่นที่ไม่ใช่งานของอาหารงานส่งของนะครับนี่ ไองานอาหารงานส่งของมันไม่ใช่จุดแข็งเขาจุดแข็งเขาอยู่ที่งานประเภทอื่นๆนะครับอย่างบางทีผมดูแล้วมีจ้างไปซื้อของเซเว่น จ้างไปเล่นเกมให้อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับนี่คือจุดแข็งของเขานะประมาณนี้ ก็เลยอาจจะทำให้เขาพอที่จะสู้ค่ายอื่นได้อันนี้คือจุดแข็งของเขาแล้วก็ไอไอเรื่องของงานประเภทอื่นๆเนี่ยครับมันมันเรียกทีมันหลายร้อยนะครับอย่างที่ว่า ไปให้เปลี่ยนสายพานให้ก็มีนะครับเปลี่ยนสายพานให้ทีเขาเห็นวันนั้นผมเห็นเขาเรียกงานตัวนั้นแปดร้อยแต่แปดร้อยนั่นมันรวมสายพานแล้วนะ อ่าซึ่งถ้าหักสายพานแล้วก็เหลือประมาณสี่ห้าร้อยน่ะเออสี่ห้าร้อยปุ๊บ เราวิ่งทีเดียวสี่ห้าร้อยมันก็คุ้มไงเราไม่ต้องมาคอยดูแผนที่อะไรอย่างงี้นะเออมันก็มีข้อดีข้อเสียค้าๆกันไปนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันคลิปจะได้ไม่ยาวไป โอเควันนี้ประมาณนี้แหละแล้วก็หลังจากนี้ผมก็คงไม่ทำคลิปของ Find Hero แล้วล่ะนะเพราะว่าทำไปก็ตอนนี้ผมไม่ได้อะไรแล้วล่ะ <laughs> เออไปโอเคครับสวัสดีครับผม